กับอีกหนึ่งที่นั่นก็คือแถวแถวพระรามสอง
มีอะไรอีกอ่ะคุณปิง
ไม่ใช่เรื่องเดิมนะเพราะว่าเรื่องเดิมเดี๋ยวจะมีอัปเดตอีกทีหนึ่งเรื่องของคานก่อสร้างถล่ม
เอ้า ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้พาไปดูสะพานลอยเขาบอกอยู่แถวหน้าตลาดทะเลไทย
ค่ะ อาๆค่ะ
พื้นที่อำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งตรงนั้นก็คือแถวพระรามสองนั่นแหละ
ค่ะ
สะพานลอยเนี่ยเดี๋ยวพาคุณมิ้วพาท่านผู้ชมไปดูกันหน่อยถ้าเกิดเราจะข้ามเราจะข้ามได้ไหม
อือๆๆๆอือๆ ฮึ
นี่
อันไหนคือสะพานลอย
นี่ไงสะพานลอย
แล้ว
และข้างบนกำลังสร้างเป็นทางยกระดับ
ดูไม่ออกคุณปิง
เห็นเห็นทางยกระดับถูกไหมที่กำลังสร้างอยู่
เห็นทางยกระดับเนี่ยเห็นเหล็กซี่ๆข้างบนอันนั้นน่ะเห็น
อ่าแล้วข้างล่างอ่ะ
ข้างล่างก็อ่าเห็นเห็นตะแกรงอ่ะถ้าไม่มีไอ้ทางยกระดับข้างบนดิฉันก็เข้าใจสะพานลอยแหละแต่ดูแบบนี้มันไม่ใช่สะพานลอยแล้ว
อ่า อ่า แล้วเห็นไหมช่องข้างล่างอ่ะแคบๆข้างล่างอ่ะระหว่างสะพานลอยกับทางยกระดับอ่ะ
ไปได้เหรอ ใช้ได้เหรอ
นี่ไงคนคนลอดนั่นไง
เอ้า
เห็นคนลอดไหม
โอ้โห
แล้วนึกดูสมมุติผู้เฒ่าผู้แก่เขาจะข้ามอ่ะ
ค่ะ ก็ก้มลงไปแบบนี้แหละสมมติมีคนเจ็บคนป่วยโอ้โหไม่อยากคิดสภาพเลยค่ะ
ให้เขาคานเหรอ
ค่ะ
ให้เขาคานข้ามไปเหรอ
ก็ใช่ไง
เนี่ยท่านผู้ชมฮะมาดูกันหน่อยเพจชมรมสตรองต้านทุจริตประเทศไทยบอกว่าจุดนี้อยู่แถวแถวหน้าตลาดทะเลไทยตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครมีการก่อสร้างทางยกระดับบนสะพานลอยคนข้ามซึ่งสะพานลอยเนี่ยอยู่มาก่อน
ค่ะ
ประชาชนที่เคยใช้เดิมเนี่ยก็ลำบากต้องเดินก้มต่ำคานสะพานห่างจากพื้นเพียงหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรนี่ประมาณเท่าไหร่คุณมิ้ว
หนึ่งเมตร ร้อยเซนติเมตรอ่ะ
เอวไหม เอวไหม
หนึ่งเมตรก็คือร้อยเซนติเมตรอ่ะคิดดูคนส่วนสูงอ่ะส่วนใหญ่เด็กประถมก็สูงเกินหนึ่งร้อยเซนติเมตรแล้วนะ
อ่า อ่าแล้วอย่างคุณมิ้วอ่ะจะไปข้ามต้องโอ้โหยังไงเนี่ย
ดิโอดิฉันก็ต้องก้มอะค่ะเพราะสูงเกินหนึ่งร้อยเซนอยู่อ่ะก็ร้อยหกสิบอยู่ก็ต้องก้มอ่ะ
ใช่ไหม เออ คือขนาดเด็กเนี่ยยังรู้สึกสูงกว่าหนึ่งเมตรแล้วนะ
ใช่ไง
แล้วผู้ใหญ่ล่ะต้องขนาดไหนอ่ะ
ก็เนี่ยต้องต้องรอดกันไปแบบนี้คุณปิง
เนี่ยหลายคนเข้ามาคอมเมนต์เลยใครอนุมัติเนาะหรือนี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่หรือเปล่า
เออ เออ ค่ะ
จังหวัดอื่นเขามีถ้ำลอด
อา
จังหวัดสมุทรสาครมีสะพานลอดไหมหรือบางคนก็บอกเขาอาจจะเดี๋ยวมีการปรับหรือเปล่าเดี๋ยวเขาอาจจะมีการรื้อหรือเปล่าอย่าเพิ่งไปคิดมาก
อ่ะ ค่ะ อ๋อ เออยังไม่เรียบร้อยอะไรแบบนี้
เออเหมือนแบบอยู่ระหว่างก่อสร้างเลยเดี๋ยวอาจจะต้องปรับสะพานลอยอีกทีไหม
พอขนาดทางยกระดับข้างบนก็ยังไม่เรียบร้อยเลยยังเป็นเหล็กซี่ๆอยู่เลยอาจจะก่อสร้างยังไม่เสร็จอะไรแบบนี้นะ
เออ เออนี่ล่าสุดมีการชี้แจงออกมาแล้วท่านผู้ชมครับเพราะว่าทางผู้สื่อข่าวเนชั่นทีวีลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่จุดนี้เลยบริเวณสะพานลอยนี่แหละหน้าตลาดทะเลไทยนี่ภาพชัด
ค่ะ ค่ะ <laughs> โอ้ย
ๆยังไงอ่ะ
เดินได้ยังไงจริงๆ
ก็นี่ไงยังคงมี
ชีวิตทุลักทุเลมากเลย
ยังคงมีคนใช้สัญจรอยู่
ทำงานออกมาทำงานตอนเช้าตื่นเช้าก็เหนื่อยแล้ว
นี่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 ถ้าเดินข้ามนี่เขาเดินข้ามให้ดูแล้วเห็นไหม
นี่
ต้องต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวพอสมควร
ทีมงานนักข่าวไปก็ก้มก็ลอดไปแบบนี้แหละค่ะคุณผู้ชม
อ่าแต่สังเกตเห็นไหมว่ามีทางตรงนี้เดินลงมา
ค่ะ
แล้วก็อ้อมแล้วก็เดินขึ้นไปใหม่
ค่ะ
นี่เขาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าให้แล้ว
อ๋อ
เออคือ
คือแก้นานแล้วหรือเพิ่งแก้คุณปิงทีเนี้ย
คือทางแขวงทางหลวงเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยเขาจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบสะพานลอยให้ใหม่
อาๆ ค่ะ
ให้ประชาชนเดินข้ามได้ตามปกตินี่แหละแต่ต้องเป็นหลังจากที่ติดตั้งชิ้นส่วนทางยกระดับเสร็จสิ้นก่อน
ค่ะ อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
ค่ะ
ให้สะดวกต่อการข้ามผ่านของประชาชน
อืม
หมวดทางหลวงมหาชัยเขาก็เลยทำทางเดินขึ้นลงชั่วคราวอ้อมจุดต่ำของสะพานแบบนี้นะฮะโดยระยะทางยาวประมาณสักห้าเมตรสูงประมาณสองเมตรเศษก็สามารถเดินข้ามได้อย่างสะดวกแล้วก็ปลอดภัยทีนี้จากการสอบถามไปยังหมวดทางหลวงมหาชัยทราบด้วยนะฮะว่าหลังจากมีการติดตั้งชิ้นส่วนทางยกระดับเรียบร้อยจะทำสะพานลอยใหม่เลย
ค่ะ
ทำสะพานลอยแบบใหม่เลยเข้ามาแทนของเก่าจุดขึ้นลงก็ยังเป็นตำแหน่งเดิมไม่เปลี่ยนแปลงทั้งสองฝั่งแต่จะเป็นสะพานลอยแบบเหล็กซึ่งจะมีความบางของตัวสะพานน้อยกว่าปูนทำให้ช่องว่างความห่างระหว่างสะพานลอยกับทางยกระดับมีมากขึ้น
ค่ะ
อ่าจะได้เดินทางไม่ต้องก้มไม่ต้องลอดแบบนี้
อาอา
นี่นะฮะ อ่าเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมฮะอันนี้ก็คือมีการชี้แจงเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวอนาคตจะปรับสะพานลอยให้เดินข้ามได้ปกติฮะ
แต่ในอนาคตที่ว่าไม่ต้อง ไม่ต้องรอให้ถนนพระรามสองสร้างเสร็จไหม
โอ้ยอันนั้นยังไม่รู้ต้องรอนานไหม
ใช่ไหม เพราะว่าถ้าถนนพระรามสองสร้างเสร็จ ถ้าเอาคำสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ครับ
คุณสุริยะบอกว่ายืนยันภายในสิ้นปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดจุดตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าต้องรอภายในสิ้นปีด้วยหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
อืม ครับ ครับ